สวัสดีตอนเช้าๆที่ในตัวเมืองกาญจนบุรีนะคะทุกๆคน วันนี้เอ็มจะออกมาทำบุญตักบาตรนะคะ เราก็ลัดเลาะไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเข้าตลาด น้องเอ่อลูกสาวกับอาม่าก็ยังอยู่ที่ห้องเนาะเราออกมาตอนเช้าก่อนค่ะทุกคนมาทำบุญตักบาตรกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่อ่า อะไรนะเขาเรียกนะรถไฟใช่ไหมรถไฟสายมรณะไหมเอ็มก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะเรียกถูกเป่าไม่ถูกบ้างก็ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เราตะเวนหาตลาดก่อน <coughs> โอ้ยขอโทษค่ะ ขับรถเว้นหาตลาดกันก่อน ไปค่ะทุกคนค่ะไปค่ะ เราไปเที่ยวในตัวเมืองกาญจนบุรีในตลาดกันนะคะทุกคน เดินทางไปตักบาตรกันก่อน ก่อนจะเดินทางไปเที่ยวกันต่อนะคะทุกคน ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆ เราก็ลัดเลาะไปจนเจอพระนะทุกคนแล้วก็ทำบุญตักบาตรเนาะ แล้วก็มารับ ผู้โดยสารขึ้นรถ เพื่อจะไปเยี่ยมไปเที่ยวชมที่รถไฟสายมรณะกันสักแป๊บนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะเดินทางไปที่ทองผาภูมิกันต่อเนาะ เรามาในจังหวัดเขาเราก็ต้องไปให้ทั่วไม่ทั่วหรอกทุกคนยังไงก็ไม่ทั่วเนาะนี่เรามาเจอหอนาฬิกาทุกคน สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ตอนนี้เราตักบุญทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ขับรถมารับลูกสาวกับอาม่าเนาะ ที่ห้องพักค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปนัดเจอน้องชายกัน เราก็ ตะเวนแวะกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะทุกคนเราก็ไม่ได้รีบเนาะมีเวลาแค่ไหนก็แค่นั้น อ่าแต่ตรงไหนที่คนเยอะเราไม่เข้า <coughs> โอ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษขออภัยเนาะมีเสียงไอเข้าไปนะคะเพื่อนๆอ่าเราก็ขี่กันไปเรื่อยๆค่ะทุกคนลัดเลาะกันไปเรื่อยๆเนาะ ใจเย็นๆเราก็จะได้เวลาเราไปไหนเราก็ต้องตะเวนก่อนนะคะทุกคนตะเวนก่อน ตะเวนเข้าไปเที่ยวตลาดเขาสักแป๊บหนึ่งอย่างน้อยก็สักสิบนาทีห้านาทีสิบนาทีเนาะเพื่อนๆเนาะ เราจะได้รู้อ่าว่าของเขาเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะเพื่อนๆเนาะ เราเน้นตรงไหนคนเยอะเราไม่ไปจ้า ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดังๆเราก็ไม่ไปนะคะทุกคน <laughs> เพราะมันเสียเวลาสำหรับเรามาก <laughs> เราจะต้องมาช่วงไม่ใช่เทศกาลเนาะจริงไหมเพื่อนๆเนาะ อ่า นี่เราก็ได้ที่จอดรถ เดี๋ยวตักบาตรอะไรเสร็จเราก็เตรียมตัวนะคะ นี่ทุกคนเรามาเดินที่อ่ารถไฟสายมรณะแล้วเนาะ ใช่เปล่าไม่รู้นะเอ็มเรียกผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะใช่แหละ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆอ่าก็มีเสื้อผ้าหลากหลายก็คล้ายๆสไตล์บ้านเรานี่แหละนะทุกคนเนาะ อ่า ทุกคนก็เดินเชลฟี่กันไปอะไรกันไปรูปก็จะเร็วหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้มาคนเดียวไงเราไม่ได้มาในกลุ่มเราที่แบบสองคนสามคนอะไรแบบนี้เนาะ เรามาคนใหญ่ๆเราก็จะ ได้ไม่ประมาณเท่าที่ควรเนาะเพื่อนๆนะ เอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้ <laughs> มีนิ้วโผล่ขึ้นมาด้วยทุกคน ขอโทษขออภัยนะ อืม ได้ได้เก็บคลิปอย่างละเล็กอย่างละน้อยค่ะเพื่อนๆแต่ก็ยังดีที่ได้มีคลิปติดตัวไว้ ไว้ลงนะคะทุกคนไว้ลงเนาะอ่า แวะกันแป๊บนึงค่ะทุกคนแวะไม่นานนะแวะไม่นาน เพราะว่าเราต้องเดินทางไปทองผาภูมิอีกร้อยกว่ากิโลร้อยยี่สิบสามกิโลค่ะทุกคนจากในตัวเมืองกาญไปทองผาภูมิเนาะ เท่ากับว่าเอ็มไปชุมพรระนองเหมือนกันค่ะอีกข้ามจังหวัดหนึ่งไปเลยแต่ของเขาไม่ใช่ของเขาอยู่ในจังหวัดเดียวกันเนาะเออ แต่ห่างจากตัวตัวเมืองร้อยยี่สิบสามกิโล เราก็จะผ่านน้ำตกไซโยกอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วก็สวนอะไรนะสวนเมลเบิร์นแล้วก็ของเกาหลีเวดงซองอะไรไม่รู้แหละทุกคนเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนั้นเอ็มก็จะมีคลิปอีกต่อไปนะคะเพื่อนๆนี่เรามาก็ผสมผสานกันนะคะทุกคนได้อย่างละเล็กอย่างละน้อยเนาะ อ่าได้มาชมบรรยากาศกันบ้างอะไรกันบ้างนะทุกคนเนาะอะไรถ้าเอ็มเล่าไม่ถูกบ้างก็ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆเอาละได้บ้างแล้วนะทุกคนเรามาแล้ว <laughs> หลังน้อยเราก็โอเคมาแล้วนะรถไฟสายมรณะใช่ไหมทุกคนโอเคนี่ เราก็ได้มาแล้วทุกคนแล้วเราก็เตรียมตัวขึ้นรถเดินทางต่อไปทองผาภูมินะระหว่างเดินทางไปทองผาภูมิก็ เราจะไปแวะที่สวนเมเวอร์บังเอิญคนเยอะเกินเราออกเลยค่ะทุกคนค่ะไม่ไหวค่ะ เราก็เลยตีรถออกไปที่สวนไอ้นี่สวนของเกาหลี อ่าชื่ออะไรและเอ็มจำไม่ได้นะเดี๋ยวคอยติดตามดู อี พี หน้านะคะทุกคนนะ อ่าโอเคค่ะทุกคน อี พี นี้เราก็เดินทางไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเรื่อยๆเราไม่ได้รีบเนาะ ขับตามกันไปสองคันค่ะเราอยู่คันที่ละเราเราอยู่คันที่สองเขาอยู่คันแรกเนาะ ส่วนรถตัวเองก็จอดไว้ที่บ้าน ว่าที่น้องสะใภ้ค่ะทุกคนอ่ารถน้องชายกับแฟนเข้าไปกันสองคัน เออขี่เราก็ขี่กันไปลัดเลาะเรื่อยๆเพื่อจะไปทองผาภูมินะ ถ้าเราเจออะไรที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเราก็จะแวะค่ะทุกคนแวะเข้าไปดูแล้วก็ถ้าเป็นคนเยอะเราก็ขับต่อไปค่ะทุกคนค่ะเราไม่แวะค่ะ <laughs> เราไม่เข้าไปเยี่ยมค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้นะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ็มด้วยนะคะ อ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีปีใหม่นะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ คลิปนี้บายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า